มื้อนี้ยายเอกะมาส่งลูกสาวคนใหญ่ขึ้นรถจ้าพี่น้อง ตอนนี้ยายเอกะนั่งอยู่อันบขสร้อยเอ็ดจ้ะ นั่งท่ารถเป็นหมู่ลูกจ้ะ เพิ่นสิขึ้นรถประมาณเที่ยงครึ่งนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ารถยังบ่ทันมาอยู่จ้ะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว อันคนขายตั๋วน่ะเพิ่นบอกว่ารถมันเลทมาตั้งแต่อยู่ขอนแก่นแล้วจ้ะ มันก็เลยเลทมาเรื่อยๆพี่น้อง นั่งท่าอยู่นี่ ธรรมดารถเพิ่นสิออกเที่ยงครึ่งจ้ะ แต่ว่านี่ก็บ่ายโมงแล้วจ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นรถมาอยู่จ้ะ นั่งท่าเป็นหมู่ลูก ตอนแรกนึกว่าสิบ่เลทโดนปานนี้จ้ะพี่น้อง อากาศก็ร้อน จะว่าหน้าหนาวแนวใดบ่ฮอดแต่บ่หนาวร้อนว่าซั่น มื้อนี้คนก็หลายหลาย รถก็เลทคักเลทแน่พี่น้องเอ้ย เลทตั้งว่าครึ่งชั่วโมง จากที่สิขึ้นรถเที่ยงครึ่งบ่ายโมงแล้วจ้ะยังบ่ทันได้มาอยู่ ดูดน้ำเบิดหลายแก้วแล้ว มาแล้วจ้ายายเอ๋จมหันขาดคำอยู่พี่น้องมาแล้วมาแล้ว <laughs> สิได้กลับอุบลแล้วบัดนี้ มาแล้วมาแล้ว มองได้เหรอลูก ลูกสาวว่าได้เลขที่นางยี่สิบเก้าพี่นะพี่น้องว่า นางถาเป็นโมลูกสาวจ้ะพุลาบันนี้วันที่สิบเก้ามันยังสิได้มาอีกจ้ะพี่น้อง คนก็หลายคนรอรถหลายจ้ะ ไป ลูกสาวไปแล้วจ้ะพี่น้อง ลูกสาวยายเอกก็ไปแล้วจ้ะกำลังสิขึ้นรถ
มอไซค์ค่ะ มอไซค์ป่ะจ้า
บ่ได้แล้วลูก ยี่สิบเก้านั่งทางใดล่ะลูก
มอไซค์ไหมคะ
หนูต้องถือไว้ชูใบเด้อลูก อย่าหลงเอาถิ่มน้ำสิเหือ ฮะ